แลกทั้งชีวิตพลิกลูกชายให้กลับมาได้ยินอีกครั้ง รู้จักน้องแสนดีเบื้องหลังความสำเร็จของชัชชาติค่ะ ต้องบอกว่าสำหรับน้องคนนี้เองนะคะ ทุกท่านต้องรู้จักค่ะ ลูกชายของผู้ว่าในระดับของกรุงเทพมหานครค่ะ ชัชชาติ สิทธิพันธุ์เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพนะคะ เป็นพ่อของน้องแสนดีแสนปิติสิทธิพันธ์ด้วยค่ะ บัณฑิตจบใหม่จากวิทยาลัยวอชิงตัน ในรัฐซีแอตเทิลสหรัฐอเมริกาค่ะ สาขาวิชาประวัติศาสตร์ในวัย 22 ปี เรื่องราวนี้นะคะ คุณชัชชาติและแสนดี ลูกชายเพียงคนเดียวของเขา เริ่มต้นที่ลูกชายของอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในสมัยของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรค่ะ เกิดได้1ขวบ2เดือนก็เริ่มมีคนสังเกตว่าลูกชายของเขาเรียกแล้วไม่หัน ชัชชาติจึงตัดสินใจพาลูกชายไปหาหมอเพื่อดูอาการค่ะ ซึ่งก็เกิดอาการหูหนวกหรือประสาทการได้ยินบกพร่องมีหลายระดับ ก็ได้แต่ได้ยินน้อยไปจนถึงไม่ได้ยินเลย ชัชชาติเล่าว่าอาการน้องแสนดีก็คือหนวกแบบสนิทไม่ได้ยินอะไรเลย นาทีที่หมอบอกเขาปฏิเสธตัวเองและนั่งร้องไห้ คือในเวลานั้นทางเลือกชัชชาติมีอยู่3ทางคือ ใช้ภาษามือสื่อสาร ใช้เครื่องช่วยฟัง และผ่าตัดประสาทหูเทียม ซึ่ง 21 ปีที่ผ่านมาการผ่าตัดประสาทหูเทียมยังไม่เป็นที่นิยมค่ะ ประกอบกับตอนนั้นคือทำหน้าที่เป็นอาจารย์อยู่ แล้วก็ลางานในหลายๆ ครั้งติดต่อกันหลายวัน เพื่อที่จะพาลูกไปผ่าตัด แต่ก็ไม่ได้ น้องแสนดีเองลูกชายเพียงคนเดียวของชัชชาติเกิดมาพร้อมกับความบกพร่องค่ะ เขาใช้ชีวิตในวัย 2-3 ขวบปีแรกที่ออสเตรเลีย เพื่อเข้ารับการรักษาผ่าตัดนะคะ ใส่ประสาทหูเทียมและเรียนรู้ในการใช้ประสาทหูเทียมในการสื่อสารประจำวัน จนในที่สุดความมานะพยายามของคนในครอบครัวและน้องแสนดีเองทำให้เขาสามารถสื่อสารได้เทียบเคียงกับคนปกติค่ะ ไม่นานมานี้นะคะ น้องแสนดีได้สมัครเป็นผู้ช่วยหาเสียงพรรคเพื่อไทย ซึ่งชัชชาติได้เปิดใจว่าเขาก็มีสิทธิทางการเมืองไม่ได้ผิดหลักประชาธิปไตยนะ โตแล้วรับผิดชอบตัวเอง ให้ระวังให้รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ เขาดูสนใจการเมืองนะ เพราะเรียนประวัติศาสตร์ แต่เตือนให้ระวังเขาเป็นคนทั่วไปก็มีสิทธิ์ แต่ตนไม่ได้บอกให้ไปสมัคร นายชัชชาติเองยังกล่าวอีกนะคะว่า นับว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ เพราะว่าเด็กเนี่ยอยากไปมีส่วนร่วมก็ให้ได้ไปเรียนรู้กระบวนการว่ามีข้อดีข้อเสียอย่างไร ส่วนเจ้าหน้าที่ทุกคนของกรุงเทพเองไม่ต้องสนใจแสนดี ทำเหมือนประชาชนคนหนึ่งเลย หน้าที่เราต้องเป็นกลาง เลือกใครที่อยู่ในใจเราไม่ต้องบอกคนอื่น ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่คุณชัชชาติเองเปิดเผยนั่นเองล่ะค่ะ